เพราะฉะนั้นในสภาวะต่างๆเนี่ย ที่พระองค์ทรงให้ปริญญาไว้ จึงให้ไว้หลายปริญญาเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ทำให้ครบปริญญาก็ถือว่าไม่รู้รอบ ยังไม่รู้รอบ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะมีกำลังและไปรู้ปริญญาทั้งระบบก็ต้องอาศัยอินทรีย์ไหม
ต้องอาศัยอินทรีย์อย่างมากเจ้าค่ะ
อาศัยอินทรีย์อย่างแรงกล้านะและต้องเป็นผู้ที่มีบุญที่ได้กระทำไว้แล้วแต่ปางก่อน แล้วก็ต้องมีอะไรผู้ ใช่ไหม ผู้ที่พาท่านเดิน ไอ้ครูบาอาจารย์จึงเป็นเพียงผู้บอกทาง ท่านจึงเป็นผู้เดินตามเท่านั้น จะมาคิดเองได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
คิดเองเมื่อไหร่พังวันนั้น พอเป็นวิญญาณเคลื่อนทันที ขอเข้ามาท่านอาจารย์ เป็นวิญญาณอะไรครับ
เป็นวิญญาณเมื่อตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีเจ้าค่ะ
ใช่วิญญาณเคลื่อนเปล่า ได้เปล่าท่านอาจารย์
ใช่เจ้าค่ะ
อ่า หลอกไม่ได้แล้ว เพราะนั้นตรงนี้จึงต้องอาศัยอินทรีย์ถ้าอินทรีย์ไม่แข็งแรงไม่มีกำลัง ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไกลได้ เพราะการเดินทางไกลของพระองค์ก็คือการที่ต้องใช้เสบียงอาหารใช้บุญใช้บารมีมาก ใช้ความเพียรมาก พระองค์จึงใช้คำว่า อันทนะก็คือทางไกล นั่นคือเป็นหนึ่งในปริญญาสูตรของพระองค์ ที่เป็นการเจริญอินทรีย์เพื่อการกำหนดรู้ อัฏฐานะ นะครับก็คือการเดินทางไกลตรงนี้ ก็โดยอาศัยอินทรีย์ห้า มีอะไรบ้างครับอินทรีย์ห้า
สัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์เจ้าค่ะ
สาธุนะก็คล่องกันแล้วอินทรีย์ห้า นะครับงั้นการเดินทางไกลขององค์ จึงต้องอาศัยซึ่งกันและกันหมด ไม่ใช่ องค์ธรรมใดองค์ธรรมหนึ่งก็คืออยู่ในองค์โพธิปักขิยธรรม แล้วก็อยู่อยู่ในการเปิดประตูอมฤตธรรม ในการตีกันนาที่ท่าน ได้เปิดประตูอมฤตธรรมคือนั่นแหละ นะครับก็มีอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี นะ ตรงนี้ก็จะมีชัดเจนชัดแจ้งอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะในความไม่มีซึ่งจะทำให้แจ้งซึ่งอมตะ นะครับ การทำนิพพานให้แจ้งซึ่งเป็นปริญญาสูตร ผู้ก็เจริญสติปัฏฐานสี่ชื่อว่าทำให้แจ้งอมตะ ก็คือการทำนิพพานให้แจ้งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีสติปัฏฐานสี่อย่าหวังเลย ว่าจะเข้าสู่ระบบอมตะได้ เพราะเขาเป็นกายคตาสติที่ พิจารณาเห็นกายในกาย ครับกายในกายที่มีอยู่เนี่ยก็มีความเพียร มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีกำจัดมีสติกำจัดอวิชชาและโทมนัส ใช่ไหมครับ ในการพิจารณาเห็นกายในกายอยู่จึงมีความเพียร ท่านถึงจะเห็นได้นะ
ครับสาธุ
ถ้าท่านไม่มีความเพียรเพียรผิดผิดถูกถูกมั่วไปมั่วมาไม่มีทางสัมผัสได้คำว่าเห็นของพระองค์คือจิตเข้าไปสัมผัส ไม่ใช่มองเห็นปุ๊บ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  แต่จิตเขาสัมผัสแล้วเห็นการทำงานและรู้การทำงานจึงสมมุติบัญญัติว่าเห็น เห็นกายในกาย เพราะเป็นข้างในไง แต่ในจะต้องออกมาสู่นอก เมื่อมาพิจารณาตรงนี้เพราะการ อยู่ใน การปฏิบัติในกายคตาสติเป็นธรรมะที่เคลื่อนไหวที่จะลืมตาและอยู่กับปัจจุบัน เดินไปเดินมาทำงาน กินข้าวอาบน้ำล้างจาน ทำกิจวัตรประจำวันค้าขายหรือเป็นข้าราชการขับรถ นะครับ ขับรถส่งของหรือจะ เป็นเซลแมน เป็นตำรวจจราจรขายพวงมาลัย ขายก๋วยเตี๋ยวเย็บผ้าได้ก็ได้หมด นะครับไม่ใช่ว่าพงไปกำจัดตรงไหน ให้ว่าจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นไม่ใช่เลยจนเหมือนกันหมด เป็นธรรมดวงเดียวกันนะครับจึงสามารถพิจารณากายในกายได้ มีความเพียรมีสัมปชัญญะเพราะนั้นจึงต้องมีสัมปชัญญะและมีสติ ใช่ไหมกำจัดอวิชชาและโทมนัสเพราะฉะนั้นสัมปชัญญะในที่พระองค์ทรงตรัสประกอบด้วยอะไรครับสัมปชัญญะ
ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ และก็ยังมี องค์ที่เป็นสัญญาเวทนา เอ่อเป็นองค์เวทนาวิตกปัญญาด้วยเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นในองค์สัมปชัญญะจึงประกอบด้วย เวทนาวิตกปัญญานั้นมีเวทนาอยู่เสมอและในเวทนานั้นที่เราบอกบ่อยๆก็มีสัญญาอยู่ด้วย ถ้าไม่มีสัญญาท่านจะเดินทางไม่ได้ แต่พระองค์ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็มากล่าวถึง เวทนาวิตกปัญญาปัญญาประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะครับซึ่งเป็นผู้นำ ในองค์แปดแต่ในองค์แปดนี้เมื่อมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ก็ต้องมีครบทุกองค์นั่นแหละ ไม่ครบทุกองค์จะไปยังไงก็ในเมื่อใน สภาวะ ที่อยู่ใน การเดินมรรคต้องมีการสนับสนุน อยู่ดีๆไม่มีการสนับสนุน ไม่มีเสบียงเลยจะไปยังไงเอาองค์ปัญญา เอาปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะและองค์ที่เหลือล่ะ ก็คือครบนั่นแหละ แต่พระองค์ทรงตรัสให้รู้ และในองค์โพธิปัจจยธรรมก็ต้องมีสัมมาอะไร สภาวะของโพชฌงค์เจ็ดก็ต้องมีอยู่ อยู่ด้วยกัน สภาวะของอินทรีย์ห้าพละห้าก็มีอยู่อยู่ด้วยกัน อิทธิบาทสี่สมาธิปัฏฐานสี่ก็ต้องมีมีอยู่อยู่ด้วยกัน เห็นไหมอริยมรรคแปดมีอยู่อยู่ด้วยกันและอยู่ในสติปัฏฐานสี่ด้วยกัน พร้อมที่จะเข้าสู่การบรรลุ เพราะฉะนั้นการทำงานจึงทำงานเป็นจิตอันเดียวกัน แต่ช่วงแรกที่ผู้ปฏิบัติจะแยกกันหมด เพราะยังไม่สามารถมีกำลังพอที่จะไปรวบรวม มาให้อยู่เป็นหนึ่งเดียวได้ เห็นไหมครับจึงไม่มีกำลังเมื่อเขามีกำลังแล้วก็ถึงจะเข้ามารวมกัน นะเมื่อมารวมกันแล้วพระองค์ถึงใช้คำว่าสัมปชัญญะ เพราะนั้นในสัมปชัญญะจึงมีเวทนาวิตกเห็นไหมมีทั้งเวทนานะ เวทนาสามที่อยู่ในใครจะบรรลุธรรมต้องผ่านเวทนาสามนี่ไง สุขทุกข์อทุกขมสุขเข้าสู่เวทนาเข้าสู่เวทนาของพระองค์ อย่างถูกต้อง แล้วก็มีวิตก เมื่อมีวิตกปุ๊บต้องมีวิจารณ์ไง แต่แม้วิตกไม่ใช่ของไม่ดีนะของดีแต่ต้องมีวิจารณ์แต่ถ้าวิตกไม่มีวิจารณ์เมื่อไหร่ กิเลสเล่นงานตายไม่มีการบรรลุธรรม เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่ามีวิตกมีวิจารณ์ มีวิตก ไม่มีวิจารณ์ไม่มีวิจารณ์มีวิตก แล้ววิตกวิจารณ์สงบไปสรุปแล้ว เป็นยังไง เห็นไหมมีทั้งวิตกมีทั้งวิจารณ์ เพราะนั้นเมื่อมีวิตกต้องมีวิจารณ์ เมื่อมีวิจารณ์ ไม่มีวิตกได้ไหม
มีมี
อาจารย์
ไม่มีวิตกมีวิจารได้เจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องมีวิตกมีวิจารณ์ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารณ์ก็คือทุกอย่างสงบหมด นั่นคือการบรรลุธรรม ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเขาเข้าไปอยู่เบกขาจะมีวิตกวิจารณ์ได้ไง เขากำลังเตรียมตัวเข้าไป มีได้ไหมอยู่ในเบกขา
ไม่ได้เจ้าค่ะ
นะครับไม่ได้ นะครับเป็นธรรมที่วิเศษมาก เพราะนั้นวิตกวิจารณ์ต้องสงบถ้าวิตกวิจารณ์ไม่สงบก็จะบรรลุธรรมไม่ได้อีกเช่นกัน นะครับเมื่อวิตกสงบไปแล้วเวทนา มาเวทนาก็ต้องมีสัญญาด้วย ถ้าเวทนาไม่มีสัญญาก็ตาย เพราะนั้นสัญญาและเวทนาคือจิตสังขารไง ก็ต้องอยู่คู่กัน แต่พระองค์ละไว้เฉย นะครับในด้านที่เข้าใจ ถ้ามีสัญญาก็ต้องมีเวทนาเพราะสุดท้ายการดับวิมุวิมุตติในระดับที่หนึ่งก็ต้องดับสัญญาและเวทนา วิมุตติระดับที่สองก็ต้องดับสัญญาและเวทนา วิมุตติระดับที่สามก็ต้องดับสัญญาและเวทนาเพราะเราเกิดมากับขันธ์ห้า แล้วก็เกิดมากับจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งควบคุมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าจะดีจะชั่ว ต้องได้รับหมด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในองค์ของสัมปชัญญะเนี่ย จึงเป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่ ใครที่จะทำให้เกิดสัมปชัญญะได้นะต้องมีกำลังมากพอ นะครับแล้วก็จึงมีสติกำจัดอภิชฌาแล้วอันนี้คือบรรลุธรรมจากในสู่ในในสู่นอกและนอกสู่นอก เพื่อมากำจัดอภิชฌาและโทมนัสคือความเพลิน ความยินดีความพอใจ ในโลกออกเสีย ใช่ไหมอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสีย เพราะนั้นจึงพิจารณาเห็นจากปัจจุบัน นี่คือธรรมชั้นลึกสูงสุดแต่ไม่ใช่อยู่ดีมาลืมตาแล้วพิจารณาอันนั้นคือการท่อง ไม่ได้พิจารณาหรอกท่องเฉยๆนั่นคือวิมุตติระดับที่หนึ่ง วิมุตติระดับที่สองก็เช่นกันนัยยะที่หนึ่งนัยยะสองส่วนนัยยะที่สามคือของจริงคือมัชฌิมา เพราะนั้นเขาจะไปทางอดีตอนาคต แล้วก็ลงมาอยู่ปัจจุบัน แล้วก็เข้าใจปัจจุบันแล้วก็ปล่อยวางปัจจุบันเห็นไหมครับธรรมขององค์ พอเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุค่ะ
เพราะนั้นเมื่อท่านกำหนดพิจารณากายในกายอยู่ก็ย่อมกำหนดรู้กายได้ เพราะการกำหนดรู้กายได้จึงเป็นอันชื่อว่า เป็นการกระทำให้แจ้งซึ่งอมตะ เมื่อท่านกำหนดรู้กายได้ท่านก็จะไปกำหนดเวทนาในเวทนาได้ ก็จะรู้เวทนาได้เช่นกันเพราะนั้นการที่ท่านกระทำ กำหนดรู้เวทนาก็คือการกระทำให้แจ้งซึ่ง อมตะเช่นกัน ก็คือการทำนิพพานให้แจ้ง เพราะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดเดินทางมาถึงตรงนี้เมื่อกำหนดพิจารณาเห็น จิตในจิตก็จะกำหนด นะครับ กำหนดจิต นะครับ เป็นนั้นชื่อว่าการกระทำนิพพานให้แจ้งเช่นกันเมื่อกำหนดจิตเห็นจิต
ครับสาธุ
จิตรู้จิต แล้วองค์สุดท้ายก็คืออะไรครับ
ธรรมในธรรมเจ้าค่ะ
เมื่อพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียร มีธรรมจัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสตามลำดับของพระองค์นะอันนี้กล่าวโดยย่อ เมื่อพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ก็ย่อมรู้ธรรมในธรรม เพราะอะไรเพราะกำหนดรู้ธรรมได้จึงเป็นอันชื่อว่าการทำให้แจ้งซึ่งอมตะนี่ก็คือการกระทำนิพพานให้แจ้งนั่นแหละ อาจารย์ทำได้ยังครับ
ทำได้เจ้าค่ะ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยเอาไงเอาไง
ทำได้เจ้าค่ะ
ได้ยังไงอ่ะอธิบายฟังนี่ได้ยังไง
ก็ ข้าพเจ้าก็ อยู่ใน กายคตาสติเจ้าค่ะ ก็
สาธุ
อยู่กำหนดรู้ กายที่ เคลื่อนไหวอยู่ในทุกอิริยาบถ ก็รู้อยู่เจ้าค่ะเห็นเวทนา ในเวทนาที่ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็ไม่ได้ ตามเวทนา ก็ ปล่อยไม่ ไม่ไหลไม่ไหลเพลิน ที่ ไม่ไหลเพลินไปเจ้าค่ะ จิตในจิต ตรงนั้นก็จะเป็นความว่างถ้าคือเราปล่อยหมดแล้วเนี่ย จิตก็จะ ไม่มี ไม่มีราคะโทสะโมหะตรงนั้นอยู่เพราะเพราะปล่อยหมดแล้วว่างหมดแล้วเจ้าค่ะธรรมในธรรมก็จะปรากฏ ปรากฏ เป็นเป็นสภาวะที่ที่ว่างเปล่าเป็นสภาวะที่ เกิดจาก ที่เป็น ผัสสะสาม เจ้าค่ะที่ได้ตามที่ได้ เข้าไปเห็นที่จากการที่ ศึกษามาแล้วก็เข้าต้องเข้าไปจริงๆในการที่จะ เห็นอก สัมผัสกับองค์สุญญตะ สุญญตะ สมาธิสมาบัติวิโมกข์นั้นอนิมิตตะสมาธิสมาบัติวิโมกข์และอัปปนิหิตะ สมาธิสมาบัติวิโมกข์ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
จบแล้ว
กราบสาธุ
มีเปล่าท่านอาจารย์
ก็เออแล้ว เออ ก็จะ เข้าใจก็เข้าสู่ความเป็นมัชฌิมา คือ คือทุกอย่างก็จะเป็น เป็นกลางหมด ไม่อยู่ตรงกลางหมดไม่ว่าจะพอใจไม่พอใจอยู่ตรงกลางเจ้าค่ะ
สาธุ จบแล้ว
กราบสาธุเจ้าค่ะ
มีอีกไหมอ่ะ
ตรงนี้ก็คือจะจะก็จะเห็นธรรมในธรรมตรงนี้
ไม่มีแล้วหรอ
จากการที่ ผ่าน ตั้งแต่ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วก็ผ่านมาจากในสู่ในที่เป็นกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนา แล้วก็ธรรมานุปัสสนาตรงนี้เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ไม่มีแล้วหรอก ตกลงใครเป็นผู้รู้ใครเป็นผู้เห็น
ก็เป็นสมมุติบัญญัติเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็ เห็นอยู่แต่ว่า ก็ไม่ไม่มีไม่มีอะไรความว่าง ไม่ไม่สามารถเรียก เรียกเรียก ได้นอกจาก คำมีคำสมมติบัญญัติของพระองค์เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แล้วบรรลุกันได้ไง เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ระบบของ สภาวะของมีในสิ่งที่ไม่มี
กราบสาธุเจ้าค่ะ
นะว่าในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ตามความเป็นจริงของผม เพราะฉะนั้นการเดินมรรคนี้จึงมีอะไรความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ความบังเกิด ความปรากฏ ในการเกิดปรากฏนั่นแหละ นั้นเวลาที่เขาเกิด จากกัสสุสัมผัสปัจชาเวทนา นะครับ นั้นจักษุ ที่เกิดขึ้น โสตะที่เกิดขึ้นฆานะที่เกิดขึ้น ชิวหาที่เกิดขึ้นกายะที่เกิดขึ้นมโนที่เกิด ใช่ไหม จะต้องเกิดจากการผัสสะเมื่อมีผัสสะมีเวทนาไหม
มีเจ้าค่ะกราบสาธุ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ผัสสะแล้วมีเวทนาหรือเปล่า
เวทนามีอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าไม่
มีอยู่ก็บรรลุธรรมไม่ได้
ไม่ มีอยู่แต่ไม่เอาเขาเจ้าค่ะ
หืม
มีในสิ่งที่ไม่มี
มีอยู่แต่ไม่เอา
เจ้าค่ะ
มีเวทนาอะไรบ้าง
หมายถึง หมายถึงตอนไหนเจ้า
ณขณะจิตเนี้ยที่กำลังสนทนาธรรมเนี่ย
อ๋อ ไม่ ถ้าถ้าขณะนี้ก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะไม่มีอะไร มีมีในสิ่งที่ไม่มีเจ้าค่ะ
นะเพราะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นความสงบระงับแห่งโลก เป็นความดับสูญแห่งชรา นะและมรณะ จึงไม่มีในสิ่งที่มีมีในสิ่งที่ไม่มี นั้นในสภาวะนี้จึงมีในสิ่งที่ไม่มี ก็มีตัวตนมีทุกสิ่งทุกอย่างมีเวทนาอยู่หมดแต่ไม่เอาเขา จึงเข้าสู่สภาวะมีในสิ่งที่ไม่มี ท่านอาจารย์เป็นแบบนี้เปล่า
กราบสาธุเป็นเจ้าค่ะ
นะ แล้วก็สภาวะที่กำลังเข้าไปสู่ ใน อนุบุพพ วิหารสมาบัติเก้านี่แหละ นะครับ ที่พระองค์ทรงตรัสนี่แหละ ก็คือฌานที่ดำรงอยู่ เพราะนั้นเมื่อก่อนปฏิบัติกันเราก็ไม่ ไม่เข้าใจในฌาน นะครับไม่มีฌานทำยังไงก็ไม่ได้ฌานแต่วันหนึ่งก็เข้าใจในฌานแล้วก็ทำฌานได้ นะครับก็ทรงฌานกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเข้าสู่ระบบคือไม่มีในสิ่งที่มี
มี
เมื่อก่อนไม่มีฌานเดี๋ยวนี้มีฌานแต่ก็ไม่ยึดฌานนั้นจึงปล่อยฌานนั้น จึงเข้าสู่ไม่มีในสิ่งที่มี แม้ที่เราเดินทางมาเราไม่เคยมีฌานไม่รู้จักฌานแล้วก็มาปฏิบัติปฏิบัติจนได้ฌานไปได้ฌานแล้วก็ไม่ยึดฌาน ก็ปล่อยตามสภาวะ ก็จึงไม่มีฌานแต่เขาก็ไม่มีแต่มีฌานเนี่ยก็คือไม่มีในสิ่งที่มีพอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในฌานพระองค์ก็จึงแสดงไว้เก้าระดับ นะครับแต่การเดินทางที่จะไปให้ถึงเก้าระดับ ไม่ใช่ฐานะ ที่บุคคลเราอื่นจะทำได้ นอกจากพระสาวกของพระองค์และผู้เข้ามาปฏิบัติ นะครับตามความเป็นจริงเท่านั้น นะครับนอกนั้น จะเดินฌานผิด นะครับ เดี๋ยว พอเข้าใจนะครับแบบนี้ท่านอาจารย์ มีบุญรัตน์มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีการกล่าวเพิ่มเติมเลยท่านอาจารย์วิรัตน์ศรีสุด ผู้เดินมรรค ในระดับ ระดับอะไรครับ
ผู้เดินมรรคในระดับการกระทำพระนิพพานให้แจ้งเจ้าค่ะ
สาธุ แจ้งหรือยังอ่ะ
แจ้งเจ้าค่ะ
แจ้งแล้วแล้วใครรับรองท่านว่าแจ้งอ่ะ
ข้าพเจ้าก็ ต้องมีมีมี ท่านอาจารย์รับรองเจ้าค่ะ
เอ้าเรายังไม่รับรองเลยอ่ะแต่ท่านอาจารย์รู้ได้ไงว่าท่านอาจารย์แจ้งแล้ว
ก็ ข้าพเจ้าก็แจ้งในจิตของข้าพเจ้าเจ้าค่ะ แต่ว่าต้องมีผู้รับรองแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงล่ะ
รู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ โล่งโล่งโปร่งมากเลยเจ้าค่ะ
ไม่มีเลย เคยปรากฏแบบนี้ไหม
ไม่เคยมีเคยเคยบรรลุมันเป็นลำดับแต่ก็ เอ่อตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ ที่ ที่ยิ่งขึ้นไปอีกอะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นั้นธรรมขององค์จึงไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า การบรรลุจึงบรรลุเป็นลำดับ ขึ้นไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะครับ อันนี้ก็คือสภาวะ ไม่มีในสิ่งที่มีมีในสิ่งที่ไม่มีก็คือการกระทำนิพพานให้แจ้ง นะครับ ลำบากยากเย็นแสนเข็ญไหมกว่าจะบรรลุธรรมนี้
ยากเย็นมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ยากเย็นมากเลยเหรอ
กว่าจะรู้เจ้าค่ะ กว่าจะ
อืม รู้แล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง เวลารู้แล้ว
รู้
ท่านอาจารย์
ก็ เป็นสภาวะที่ ที่วิเศษมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
วิเศษยังไงอ่ะ
ก็ ก็เห็น สัมผัส สัมผัส ในเอ่อ แม้แต่ในในโลกธรรมเนี่ยชัดเจน พอสัมผัสแล้วก็เข้าใจในความ ในธรรมที่พระองค์ตรัสที่ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมะมะในโสมัสมิเมโสอัตตา ตรงนี้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเจ้าค่ะ
สาธุ มีแค่นี้เหรอ นิดเดียว นี่ก็คือสภาวะของนิพพานเป็น ต้องรอตายไหม ท่านอาจารย์
ไม่ต้องรอเจ้าค่ะ
หายไปไหน อ้าวไม่ต้องรอแล้วเนาะ เป็นสภาวะของนิพพานเป็นนั่นแหละ ก็เป็นที่สุดทุกข์แล้วนะ ไม่มีอะไรยิ่งกว่า ของง่ายๆทำกันยากหมด ท่านอาจารย์มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
เราตกลงท่านอาจารย์บรรลุหรือยังเนี่ย
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ทราบเลย ไม่รู้เลยตัวเองบรรลุไม่บรรลุแล้วปฏิบัติมาได้ไงไม่รู้เรื่องเลย
ก็ ก็ข้าพเจ้าต้องมี <coughs> ในการนี้ต้อง ก็ไม่สามารถที่จะรับรอง รับรองตนเองได้เจ้าค่ะ แต่ถามว่าเข้าใจ แจ้งไหมเข้าใจเจ้าค่ะ
ธุ มีอะไรจะกล่าวครับศิษย์พี่ศิษย์น้องไหมครับ ท่านอาจารย์
ขอ น้อมกราบท่านอาจารย์ ทุกๆท่านเจ้าค่ะ และก็
ดังๆนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
น้อมกราบ อนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์ ทุกท่านเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงท่านอาจารย์จินตนาสิริโภไคยท่านอาจารย์วินิตบุตรบุญปั้น ท่านอาจารย์พิกุลสริยาท่านอาจารย์วนิดาหลักโคตรท่านอาจารย์จันทิพย์ แสงสุขโรจน์ และ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ก็ ในส่วนของพระสาวก ก็ ก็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 ให้ท่านมีความเพียร เจ้าค่ะ เพื่อที่จะ สะสมอินทรีย์ห้าพละห้าในการที่ ที่จะเดินเดินทางไกล ในทางทุรกันดารแต่ ท่านก็ ที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ก็มีท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุต เป็นผู้นำ ก็ขอให้ท่านเดินตาม เดินตามให้ถูกต้องอย่างเดียว เจ้าค่ะแล้วทุกอย่างก็ จะ ได้เข้าเข้าถึงธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมจน บรรลุธรรมเป็นลำดับ ได้อย่างแน่นอนเจ้าค่ะ ก็ จะได้ กระทำ พระนิพพานให้แจ้ง ในในโอกาสต่อไปอันใกล้นี้เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
ครับสาธุครับนี่ก็เป็นการบรรลุธรรมของท่านอาจารย์วิรัตศิลสุด นะครับที่การ สูงสุดในการกระทำนิพพานให้แจ้งคือการกระทำที่สุดทุกได้ในทิฏฐธรรม นะครับคือแจ้งในอมตะธรรม นะครับรู้สึกยังไงนะครับท่านอาจารย์ตอนนี้
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ รู้สึก มีมีความโล่ง โล่งโล่งโปร่งมากเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
แล้วใครโล่งอ่ะท่านอาจารย์
ใครโล่ง ก็ตามสมมติบัญญัติเหมือนกันเจ้าค่ะ ที่เป็นรู้อยู่เห็นอยู่เจ้าค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ก็ไม่มีใครโล่งหรอก นะครับเป็นสภาวะที่พระองค์ทรงสมมุติ นะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นถ้ายังมีอยู่ก็ยังมีตัวตนตกลงท่านอาจารย์มีหรือเปล่า
อืม มี ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีด้วยสัญญาหรือว่ามีไม่มีด้วยของจริง
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะนั้นในธรรมวินัยนี้จึง สามารถที่จะ เข้าไปสู่ความทราบชัดได้ ในความเป็นจริง นะครับในความทราบชัดนั้น ก็จึงต้องดำรงอยู่ที่องค์วิโมกข์อยู่ตลอดเวลา นะครับถ้ายังไม่ดำรงอยู่ในองค์วิโมกข์จะอยู่แค่องค์ฌานก็เอาไม่อยู่ ดังนั้นองค์วิโมกข์จะมีความหนักแน่นกว่า หนักแน่นกว่าองค์ฌาน นะครับองค์ฌานนี่เคลื่อนกายาแป๊บเดียวก็หลุดหมดแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาให้หน้าหันหลัง กำลังไม่พอก็หลุดแต่ถ้าองค์วิโมกข์ก็จะอยู่ต่อเนื่อง ท่านอาจารย์อยู่องค์ไหน
องค์วิโมกข์เจ้าค่ะ
แล้วท่านอาจารย์รู้ได้ไงว่าท่านอาจารย์อยู่องค์วิโมกข์
ข้าพเจ้าอยู่ด้วยความหนักแน่นอยู่เจ้าค่ะ
ก๊อปปี้เรามาเปล่า
ไม่เจ้าค่ะ
นะ มีอะไรเป็นจุดสังเกตเครื่องสังเกตว่าอยู่กับวิโมกข์ได้จริง
ข้าพเจ้า กำหนดได้อยู่อยู่ตลอดเจ้าค่ะ
ถูกเก่งมาก หลอกล่อเท่าไหร่ก็ไม่หลุดทันทีนะ <laughs> อ้าวอนุโมทนาสาธุให้กับท่านอาจารย์วิบุรัตน์ศรีสุด ผู้บรรลุ การกระทำนิพพานให้แจ้งในศีลธรรมได้นะครับซึ่งเข้าสู่ระบบของอมตะธรรม นะครับซึ่งเป็นการแจ้งโดยอมตะ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์วิบุรัตน์ศรีสุดด้วยนะครับสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ